อันนี้สำหรับปีใหม่ 2554นะครับ พอดีเรามากันก่อนตอนช่วงวันพ่อเพราะว่า นปอนเขาแต่งงานนะนปอนของหลานๆ นะ มีตัวอะไรอยู่ เรามาดูปีนี้ยิ่งใหญ่กว่าเดิม เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างดูนะครับ ว่าความยิ่งใหญ่กว่าเดิมเป็นอย่างไร นะครับ เรามาดูน้ำตกปีนี้ก่อนว่าน้ำตกความใหญ่โตของน้ำตกเป็นอย่างไรบ้าง นะครับ อันนี้คือ เขื่อนของเด็กๆนะครับ เขื่อนในปีนี้มีป้าป้าช่วยทำโครงสร้างให้ และจิตตลินกับบินออยก็ช่วยหาหินใหญ่ เด็กๆโคราชกันบ้างนะครับ
เขื่อนนี้สร้างด้วยความยากลำบากเนื่องจากยาวมากและลึกและน้ำเชี่ยวมาก ทำให้พวกเราสองพี่น้องต้องไปหยิบหินหนักๆใหญ่ๆเช่นหินนี้ หินนี้หรือหินนี้
หินนี้มีป๊าป๊าช่วย
หรือหินนี้นะครับ
หินใหญ่ๆ
แต่เราก็ยังสร้างสำเร็จยกมาได้เพราะฉะนั้นเราคงตั้งชื่อนี่ว่าสะพานเขื่อนแห่งความพยายามของสองพี่น้อง
เย้ ได้นะส่วนแห่งความพยายามของครอบครัวหมูอ้วน
สองพี่น้องดีกว่า
ครอบครัวหมูอ้วน
สองพี่น้อง
นี่ไงมีป๊าป๊าอยู่ด้วยนะ
สองพี่น้องไง พี่น้อง
ป๊าก็ช่วย
แล้วเรามาดูสภาพของน้ำตกศิลาเพชร อย่างใหญ่นะครับ
ป๊าป๊าจะเอาเท่าไรครอบครัวหมูอ้วนดูสองพี่น้อง
เรามาดูกันเต็มๆกับเขื่อนนะครับความยาวของเขื่อน
ความพยายามของสองพี่น้อง
ความพยายามของครอบครัวหมูอ้วน
สองพี่น้อง
ครอบครัวหมูอ้วน
สองพี่น้อง
ความพยายามของครอบครัวหมูอ้วน
ต้นไม้ใหญ่มาก นะครับกินไปถึงครึ่งหนึ่งของลำธาร ความลึกอยู่ประมาณฟุตกว่าๆ
นี่
ตอนนี้เจตลินอยู่ป.4 เหรียญน้อยอยู่ป.2 นะครับ ตอนนี้เจตลินกำลังบ้าบอลส่วนเหรียญก็เหมือนเดิม นะครับชอบดูการ์ตูน สำคัญคือ ชอบดูละครใช่
การ์ตูน
สำคัญเดี๋ยวนี้ชอบอ่านการ์ตูนเซอร์ไพรส์มากๆชอบอ่านการ์ตูนเรื่องอะไรครับ
ดาราโบล่ากับกอเม่
แล้วก็จิตตอนนี้ข้างคล้ายเรื่องอะไรอยู่ครับ
ฟุตบอล
ชอบทีมอะไรครับ
เยอรมัน เด็กชอบฟุตบอลค่ะ ตอนนี้เด็กกำลังศึกษาการขับรถอยู่ นี่บาบาบี้
เด็กเลย
โอเคนะครับ แล้วเดี๋ยว จุดต่อไปที่จะไปเที่ยวคือที่ไหนครับ
ที่คนไทยมา
พูดอามา
โอเค
เราจะไปเล่นน้ำตกสูงแค่แต่เล็กนิดเดียว
ไปเล่นลำธารที่อุทัยมากันนะ
แต่ทีนี้มันก็สูงแค่ใหญ่
โอเค
ไปเล่นหินใส่
ไว้ศิลาเพชรกันก่อน
ไม่
บายบายได้
ลาเพชร